คำเตือน คลิปนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคายและเหตุการณ์ที่ไม่เหมาะสม เด็กๆที่อายุไม่ถึง 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หรือไม่ก็ไปลากพ่อลากแม่มานั่งดูด้วย รู้ไหมไอคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Conwip Channel ก่อนที่จะดูคลิปกันด้วย ขอบคุณครับ
โอเคกับสวัสดีท่านผู้ชมที่ผ่านไปผ่านมาใน YouTube แล้วก็ TikTok กันด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Conwip Channel นะครับผม วันนี้อยู่เกม Smash Ranger ก็ ก่อนจะไปเริ่มคลิปกันฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม โอเคก็ไป let's go ลืมบอกไป ผมมาเล่นตัวของหงอคงนะครับผม เนื่องจากครั้งที่แล้วเว้ยผมได้มา
This guy?
มาถึงก็เริ่มเลย โอเคก็มาแนะนำ skill เกมนี้มันคือเกมแบบแนวยึดฐานนะทุกคนก็คือแบบ เราต้องมานั่งยึดฐานนั่นเองนะครับผมแล้วก็จัดการฮีโร่คล้ายๆเหมือน RV
Okay.
ตัวที่ผมเล่นก็จะเป็นหงอคง พระเจ้าแห่งลิง มาดิ อุ๊ย ulti เปล่า
Today's video will get a million
เตะ เตะเตะเอาไปหนึ่งส่งโฮมรันไปหนึ่งสองมาดิ
Master Wukong. Cut expand.
ฮึบฮึบมาดิ ฮึบฮึบฮึบ
You dare?
นี่ไงส่งโฮมรันไปหนึ่งโฮมรันโฮมรันโฮมรัน
Million views.
ตีมาขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นมากระทืบโดยเฉพาะ เป็นไงล่ะครับเก็บสามไปดิ
แล้วเหรอ
ให้เพื่อนได้เล่นหน่อย ว้ายเฮียแม่งยิง ฮาร์ลีควีนแม่งติดตีหัวผมกระเด็นเลย กูมาแล้วไอ้ตัดงานนี้กูต้องมาแก้แค้น อุ้ย มาดิ เรียบร้อยล่วงไปหนึ่ง
How do you like that? Cut ya! Cut ya! How do you like Alley-oop!
มาแล้วครับกระบองวิเศษ กระบองวิเศษ
Expand!
Video will get a million views.
แตกสองมาดิ
Witness the almighty Master Wukong.
โอ้โห ลิงผม MVP ลิน
Man, am I teaming up with this guy?
มา ว้าวแม่ลิงจ๋อ เปิดก่อนได้ปูดเปิดก่อนได้ปูดเปิดก่อนได้ปูด มีเท่าไหร่กดให้หมดมีเท่าไหร่กดให้หมดโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
You take Gotcha! Third time!
ไม่ไงปัดแม่งหนึ่ง
Alley-oop!
นี่ไงเสิร์ฟไปหนึ่งตัวเฮ้ย เกือบหลับแต่กลับมาได้
You?
เกือบหลับ
Why you now?
โอ้ยยังไม่เตะเก่งจังวะ ยังมันเก่งมันเก่งมันเก่งมาก
Now that's more like it. I won't let you down. Gotcha! Why you? How do you like little?
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโคตรจะมุมบนโคตรจะมั่วโคตรจะมั่ว
How do you like that? It's
โฮมรันไปหนึ่ง
Wukong.
คือถ้าเรากดอติคือมันจะไม่มีโอกาสหนีเลยเว้ยทุกคน
You today's video will get a million.
แตกสอง
Master Wukong. How do you like? This is what I'm talking about. Alley-oop. You.
โอ๊ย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 แม่งเอ้ยแม่งดูดไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนั่นแม่งดูด แต่เพื่อนเราโดนลุม
Take
มาแล้วครับพวกนี่ไง หวดหวด
How do you cut ya?
นี่ไง
Can't get enough of this.
สัตว์ไป
Why you dare? Today's video will get a million views.
โอ้โหไม่ได้แอบไอ้น้อง โอ้ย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 
Why you?
โอ้ยโอ้ยไอตัว support ผู้หญิงแม่ง
Gotcha! How do you like
นี่ไงสัตว์ นี่ไงเอาเหี้ย แม่งเอ้ยแม่งเตะเรา เราต้องเข้าไปยึดเราต้องเข้าไปยึด
You dare? Ow!
60วิสุดท้ายกูยึดมาดิ กูยึด แล้วกูสกัดแล้วกูสกัด
Pretty hot?
แล้วกูสกัด
Little.
ไอ้เหี้ยเอ้ยนิดเดียว ไอ้เหี้ยแว่นไอ้เหี้ยแว่นน่ะแม่งเกะกะเว้ยโคตรไอ้เหี้ยแว่นล่ะไอ้เหี้ยเนี่ย มันเกะกะเว้ย
Don't you want to go party with me after this?
มาแล้วจ้าน้องอุ้ยเหี้ยแมว น้องแมว
Take this! Why you? Ouch! You dare!
โอ้ยเหี้ยแม่งแม่ง แม่งเอ้ย
You! <laughs> Gotcha! You little! Ow!
ไอ้เหี้ยแมวแมวตรง แมวจงตีไกลจัด
Ah, I can't get enough of this! You dare take this! Alley-oop! Hurts, huh? <laughs> How do you like? Pretty hot! Gotcha! Piece of cake!
แตกสอง ป้าไม่ ค้น
This is what I'm talking about! You're not
ไม่นะ ฮึบ มา
Ouch!
โอ้ยโอ้ย
How do you like that? Alley-oop! Expand!
ตีไอ้หวดป้าไปก่อนเลยจ้า
Take this! How do you like alley-oop?
นี่ไงนิ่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 งไงหวดอีกหนึ่ง
How's that?
หวดอีกหนึ่ง
Piece of cake! Gotcha! How do you like? How do you like? Stop! This is what I'm talking about!
นิ่ง
You little...
นิ่ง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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Alley-oop!
นี่
Pretty hot! <laughs> Ouch! Why you? <laughs> Expand!
โอ้ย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 
Why you?
ฮึบ
<laughs> Gotcha! How do you like alley-oop?
นี่ไอ้แตกหนึ่ง
How's that? Pretty hot! Alley-oop!
นี่ไอ้แตกสอง ป้าวันนี้
Today's video
ไอ้น้องพี่ชนะกันแล้ว
Witness the almighty Master Wukong!
โอ้โห เกมแม่งตึงว่ะเหี้ยเกมโง่ๆทำไมมันตึงวะ วอร์มนิ้ว
Man, am I teaming up with this guy?
ไป let's go let's go to my bro ว้าวเปิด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 ก่อนเลยเปิดก่อนเปิดก่อนได้ปูดเปิดก่อนเปิดก่อนได้ปูดเปิดก่อนเปิดก่อนได้ปูด เปิดก่อนเปิดก่อนเลยบินไปหนึ่ง บินบินบินไปสอง ทำอะไรเพื่อนกูบินสามมาดิ
Million views.
ตี
Try flying.
ตี หวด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  โอ๊ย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  ฮึบ แล้วมาแล้วไอ้น้อง
How do you like try?
ดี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 โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยพี่กามปูเขาต่อยพี่กามปูเขาต่อยไอ้นี่มันฟัน หวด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 ก่อนเลยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย นี่นี่
Can't get enough of this. You did.
นี่โอ๊ยเหี้ย โดนมันฟาดผมโดนมันฟาด เพื่อนพยายามยึดฐานไหม สวย พี่มาแล้วครับน้อง แตกหนึ่ง
Gotcha!
นี่ไง นี่ไงกูหวดกูหวดกูหวด
Expand! I can't get enough of this.
ไอ้ โอ้ย ไอ้ เหี้ยดิเฮ้ย เอ้ย แตงหนึ่ง
Wukong! Ouch! Stab! Try cut ya!
นี่ไงหัวพี่กามโต
Today's video will get a million
หวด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  เอ้ยเอ้ย จังหวะนี้จังหวะนี้
Try flying! Cut ya!
นี่ไงมึงขึ้นมามึงขึ้นมามึงขึ้นมา โอ้โห พี่มาแล้วครับน้อง ยังไม่ตายเว้ย มาดิโอ๊ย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  โอ๊ยแม่งเอาฮาร์ลีควินแม่งเอา เออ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 เจอเพื่อนกูปั่นมาดิ เจอเพื่อนกูปั่นเขาให้
Witness the almighty Master Wukong!
MVP แทบทุกเกมของฮูคองอะมา อ๋อมันมีหลายด่านเว้ยทุกคน นี่คือยึดดินแดน แล้วก็มีดูโอเอ้ย เฮ้ยเฮีย8 คนเหรอ คือ PVP 8 คนเว้ยทุกคน คือเราสามารถมันนัวกันได้เต็มที่เลย ไอ้เฮียน่าสนขอลอง เกมสุดท้ายก่อนจะแยกจากกัน
So, who do I get to beat up next?
อ๋อคือเรามานัวกันได้เต็มที่โอเคมา ก็คือเราต้องตีคุกกี้ไปทุกคน
Keep your good deeds to yourself. Gotcha! How do you like alley-oop? <laughs> Pretty why you take this? Gotcha! How do you like that? <laughs> Alley-oop! How do you like that? Gotcha! <laughs> Alley-oop! Take
ตีไอ้แล้วกูยึดมาดิ
that!
มาคุยอะไร
Can't get enough of this.
คุยอะไร
Now quit pestering me. Alley-oop! How do you like that? How do you like Gotcha? <laughs>
อึบ อึบ
Alley-oop! How do you like?
ไหนขอนวดด้วยสิครับพี่
Try
พี่ครับนวดด้วยคนหนึ่ง
This is what I'm... <laughs> How's that?
เฮ้ย
How do you like that?
แล้วไม้ก็ทาพี่ไปกินไหมน้อง
Alley-oop! <laughs> Gotcha!
ตีแตกเลยมึงไข่ มึงไข่เฮ้ยอติเว่า ไอ้เหี้ยแย่ละ
How do you like that?
คือ ทั้งหมด
How do you alley-oop?
กูกระทืบอะ
How do you like?
กูกระทืบหมดอะ
Alley-oop!
What? The fuck? ชนะเฉย ชนะแบบงงๆไอ้ควายนั่นตกเอง
The almighty Master Wukong!
กูชนะเฉยเลย โอเคทุกคนถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Conwip channel คลิปนี้ขอลากันไปก่อน bye จ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า